เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างด้วยว่าจะเคารพศักดิ์ศรีของลูก การนำรูปลงเนี่ยต้องขออนุญาตเจ้าของภาพ ในที่นี้เจ้าของภาพก็คือลูกไงฮะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่อยู่ในสถานะที่ตัดสินใจ ผมว่าเลี่ยงการลงสื่อสาธารณะจะดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็ตาม เข้าสู่ในช่วงอายุไหนหรือวัยไหนที่พ่อแม่เนี่ยถ้าจะไปเล่นหรือจะไปสัมผัสร่างกายเขาเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษแล้วฮะ
พัฒนาการทางเพศในเด็กเยาวชนไทยเนี่ยสำหรับเด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นก่อนผู้ชาย 2 ปี และค่าเฉลี่ยของเด็กไทยจะอยู่ที่
ครับ
10 ปีบวกลบ 2 นะคุณธีระ
ครับ
บวกลบ 2 หมายความว่าเด็กบางคนตั้งแต่ 8 ปีขึ้นไปก็เปลี่ยนแปลงสรีระแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่ในชั้นประถมทั้งหลายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเคารพศักดิ์ศรีแล้วก็ช่วยกันดูแลระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะพรีทีนที่หมอใช้คำว่ากำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นสรีระเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเป็นเจ้าของของร่างกายตนเองมีมากขึ้น มีจุดอ่อนไหวฮอร์โมนเพศกำลังจะหลั่ง ท่านจะต้องคุยกับลูกและระมัดระวังให้มากขึ้น การถ่ายภาพใดๆไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงแม้ว่าจะเก็บไว้ คือการแสดงออกซึ่งความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจบางเรื่องเข้าใจให้ชัดเจนด้วยก็คือว่าลูกเนี่ยไม่ได้เป็นทรัพย์สมบัติของเรานะฮะ คือถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้จักในการเคารพศักดิ์ศรีแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกันเองเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ด้วยในการที่จะช่วยกันปกป้องคุ้มครอง แล้วก็การแสดงออกความรักนั้นเนี่ยมันแสดงได้ จูบได้กอดได้นี่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมติทำใหม่กลายเป็นการล้วงเข้าไปแล้วก็ลูบไล้คลำ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเวลาที่เด็กกำลังเติบโตขึ้น แล้วก็สรีระอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะตัวส่วนสรีระที่อาจจะเป็นจุดอ่อนไหว ผมยกตัวอย่างเช่น บริเวณก้นหรือบริเวณของอวัยวะเพศ หรือบริเวณของหน้าอก ประเด็นสำคัญอย่างนี้ฮะคุณธีระก็คือว่า
ครับ
จุดอ่อนไหวเหล่านี้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างด้วยว่าพ่อจะเคารพศักดิ์ศรีของลูก และพ่อจะไม่ก้าวล่วงตรงจุดนี้ เพราะลูกกำลังเติบโต ลูกจะได้เกิดการเรียนรู้ด้วยว่าตรงจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นจุดที่เราจำเป็นจะต้องดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็ไม่ให้ใครมาล่วงล้ำเพื่อนำไปสู่การละเมิดทางเพศ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากครับ
ทีนี้มันต้องขึ้นอยู่กับช่วงอายุของเด็กสักกี่ขวบฮะ
อย่างกรณีที่เป็นเด็กประถมเนี่ยผมคิดว่าต้องเลี่ยงแล้ว เพราะว่ามีแนวโน้มภายในไม่อีกกี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสรีระอีกเรื่องหนึ่งที่คุณธีระที่หมอติงไว้เรื่องหนึ่งก็คือว่า
อืม ครับ
เวลาเรานำรูปใดๆลงสู่สื่อสาธารณะเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดบาดแผลใจซึ่งกันและกันได้การนำรูปลงเนี่ยต้องขออนุญาตเจ้าของภาพในที่นี้เจ้าของภาพก็คือลูกไงฮะ เราก็ต้องขอคุยกับลูกและในขณะเดียวกันเองถ้าเกิดว่าลูกไม่อยู่ในสถานะที่ตัดสินใจเช่นยังเล็กแล้วก็เขาไม่รู้ว่าการลงไปแล้วจะส่งผลกระทบอะไรผมว่าเลี่ยงการลงสื่อสาธารณะจะดีที่สุด
แสดงว่าภาพทุกภาพที่ ครอบครัวถ่ายมาเนี่ยต้องการแสดงถึงความรักความอบอุ่นที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเนี่ย ไม่สามารถลงโซเชียลได้ทุกภาพถูกไหมฮะ
ถ้าเอาความเป็นจริงเลยนะอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เยอะนะคือหมายถึงว่าลงได้ถ้ามันเป็นภาพทั่วๆไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นภาพที่มันมีความรู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงรูปไล้กอดล้วงเข้าไปในผ้า ในลักษณะแบบนี้ผมว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าเพราะว่าเราใช้วิจารณญาณของเราเองตัดสินใจได้ว่าเอ๊ะภาพพวกนี้เราจะเสนอไปทำไม และเสนอไปแล้วคนถูกเสนอเองอาจจะได้รับผลกระทบไหมเพื่อนจะกลับมาล้อกันไหมเรื่องพวกนี้เราต้องคิดแทนลูกหมดเลยฮะเพื่อคุ้มครองลูกนั่นเองครับ
อืม การเลือกรูปความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยว่าภาพไหนเหมาะภาพไหนไม่เหมาะที่จะลงโซเชียลแต่ว่าก็ต้องย้อนกลับไปตอนต้นด้วยว่า
ใช่ครับ
ถ้าเด็กอยู่ในวัยประถมแล้วพฤติกรรมการล้วงเข้าไปในเสื้อล้วงเข้าไปในกางเกงเพื่อจับก้น แม้จะอยู่ที่บ้านที่ลับตาคนก็ไม่ควรทำถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเคารพศักดิ์ศรีของเขาด้วยนะฮะถึงแม้ท่านอาจจะบอกก็ลูกยอมเขาไม่ได้คิดอะไรเลยจริงครับแต่การที่เราให้เขาเรียนรู้ว่าเราเคารพเขาเราไม่แตะต้องในส่วนที่เป็นจุดที่เป็นจุดสงวนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรากำลังสอนเขานะครับ ให้รู้จักในการเคารพศักดิ์ศรีของเขาเองและเขาเมื่อเติบโตขึ้นไปผู้ใหญ่เขาก็จะเข้าใจสรีระต่างๆเหล่านี้ด้วยและรู้จักในการปกป้องตนเองร่วมไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องช่วยสอนไปด้วยครับ
คุณหมอหมายรวมถึงการปฏิบัติต่อทั้งลูกสาวและลูกชายไหมฮะ
ถูกต้องครับต่อให้เป็นลูกชายก็เช่นเดียวกันและคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับเอ๊ะถ้าอย่างนี้จูบธรรมดาหรืออาจจะกลายเป็นโอบกอดสัมผัสอย่างเงี้ยลูกชายลูกสาวพ่อกับแม่ทำได้ไหมทำเถอะครับด้วยวิถีธรรมชาติไม่มีปัญหาคือถ้าสมมุติถามว่าจับหน้าอกเป็นเพราะหมอบอกมาว่าถ้าเกิดเด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเขาอาจจะมีเต้านมโตขึ้นมาก็เลยลองตรวจแล้วก็ให้ลูกเรียนรู้กับการตรวจร่างกายตนเองนั้นอันนั้นไม่มีปัญหานะครับเพราะมันเป็นเจตนาที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราทำให้กลายเป็นภาวะปกติลูบไล้ไปมาเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เป็นการตรวจตราร่างกายหรือไปถึงลักษณะของสุขภาวะ แม้จะเป็นเรียกว่าเป็นการแสดงความรักก็ต้องใช้คำว่าบางเรื่องมันเกินเลยไปนิดหนึ่ง
กลับกันถ้าเปลี่ยนจากคุณพ่อเป็นคุณแม่ ล้วงเข้าไปในเสื้อของลูกสาวล้วงเข้าไปที่ก้นของลูกสาวเปลี่ยนจากคุณพ่อเป็นคุณแม่เนี่ยอย่างนี้คุณหมอมองว่าไงฮะ
ไม่เหมาะสมเช่นกันครับแล้วก็นำภาพลงมาเผยแพร่ก็ยิ่งไม่เหมาะสมเพราะไม่ได้ขออนุญาตถึงขออนุญาตก็ต้องมาดูว่าลงไปเพื่อเป้าประสงค์อะไรเพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีฮะ
กลับกันบ้างครับคุณหมอฮะกรณีของเด็กผู้ชายพ่อเนี่ยปฏิบัติกับลูกชายเนี่ยบางทีเหมือนกับเพื่อนกันอาจจะเอามือไปสะกิดจับอวัยวะเพศแบบเล่นๆบ้างยังพอได้ไหมฮะกับลูกชายนะ
สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจคุณธีระฮะแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะ
ครับ
ทำใจให้กว้างแล้วคุยกับลูกหน่อยสิว่าลูกรู้สึกยังไงบ้างที่พ่อทำในลักษณะนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกเขาไม่ชอบก็ได้แต่เขาไม่รู้จะบอกกับพ่ออย่างไรแล้วถามเขาเลยว่าแล้ววิธีปฏิบัติที่พ่อควรจะทำคืออะไรคุณพ่อคุณแม่เรียนรู้จากลูกได้เช่นเดียวกันครับ
เด็กผู้ชายบางคนอยู่ในระดับประถมปลายถึงม.ต้นเนี่ยยังถูกคุณแม่แม่แท้ๆเนี่ยนะมาจับมาขยำอวัยวะเพศอยู่เลย แต่ทำในฐานะของคนเป็นแม่ซึ่งแม่บอกว่ารักลูกเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับ คือคุณธีระต้องแยกสองส่วนนะอันที่หนึ่งเนี่ยการกระทำแสดงออกด้วยความรักเป็นครั้งคราวบ้างเนี่ย
ครับ
แล้วลูกไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ย ถ้ามีบ้างเนี่ยมันก็คงไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์ได้ แต่ถ้าสมมติทำเป็นประจำแล้วลูกกำลังเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นแล้วไม่เคยถามความรู้สึกของลูกไม่ได้ขออนุญาตคุยกันดีๆกับลูกเนี่ยหมอว่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อ่อนไหวมากที่อาจจะสุ่มเสี่ยงมีปัญหาเกิดขึ้นได้ประเด็นที่สองก็คือว่านำรูปต่างๆเหล่านี้ลงสู่สื่อสาธารณะเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิเด็กครับแม้เด็กนั้นจะยอมก็ตามเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ภาพเหล่านี้มันจะอยู่ประทับตาไป พอประทับไปเสร็จปุ๊บเวลาเขาเติบโตขึ้นไปเขาอาจจะไม่ชอบ กลายเป็นถูกบูลลี่ไปจากสังคมไปเองด้วยอันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาหนักข้อขึ้นไปด้วยครับ แล้วก็อยากฝากไปด้วยว่าโซเชียลมีเดียช่วยกันใช้การเรียนรู้ด้วยความสุภาพเราจะไม่มีการตำหนิติเตียนด่าทอไปในทิศทางที่ไม่ดีเพราะเด็กก็จะบาดเจ็บและอาจจะบาดเจ็บจากสังคมไปด้วยการเวลาต่อไปเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้ควรจะลบทิ้งออกจาก สื่อสาธารณะทั้งหลายเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองลูกไปด้วยครับขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ